ค่ะเริ่มจากทำห่วง โซ่ห่วงแรกนะคะ ผูกเป็นห่วงหนึ่งห่วงค่ะ แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะคะเริ่มต้น โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ แล้วก็วนกลับมาควักธรรมดาที่โซ่ห่วงแรกนะคะ ควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ควักธรรมดาให้เป็นวงกลมนะคะเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ต่อไปพอ1คอในช่องนะคะในห่วงนะคะในวงกลมค่ะ18หลักนะคะ1หลัก2ค่ะ3ค่ะ4 5 6ค่ะเราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมด18หลักนะคะ ตามนี้เลยนะคะจนครบเลยนะคะ7ค่ะ ค่ะ18หลักแล้วนะคะเชื่อมต่อกับตรงนี้ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นแถวที่2นะคะ แถวที่2โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะแล้วพอ1คอนะคะจากด้านหลังหลักแรกค่ะ1ครั้งค่ะ1หลักนะคะ ค่ะแล้วพอ1คอด้านหน้าหลักแรกค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอนะคะจากด้านหลังหลักที่2ค่ะ1ครั้งค่ะ แล้วก็พอ1คอนะคะคล้องจากด้านหน้าหลักที่2ค่ะ ทำอย่างนี้ไปทุกหลักนะคะ คล้องจากด้านหลังก่อนแล้วก็มาด้านหน้าค่ะ ค่ะตามนี้เลยนะคะทุกหลักเลยค่ะ ค่ะ พอ1คอด้านหน้าค่ะหลักที่3ค่ะพอ1คอด้านหลังค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ ค่ะ ทุกหลักเลยนะคะ ค่ะ แถวที่2เสร็จแล้วนะคะ มาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ควักธรรมดาค่ะ ตรงนี้ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ต่อไปแถวที่3นะคะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอนะคะ จากด้านหลังค่ะ ของหลักแรกนะคะ 1ครั้งค่ะ พอ1คอจากด้านหลังบนหลักแรกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็น2หลักนะคะ ค่ะ ต่อไปพอ1คอนะคะคล้องจากด้านหน้าของหลักที่2นะคะ เนี่ยค่ะ หลักที่2ก็คือแถวที่2เราคล้องมาจากด้านหน้าใช่ไหมคะ แถวที่3เราก็จะคล้องจากด้านหน้าเหมือนกันค่ะ พอ1คอ1หลักค่ะ พอ1คอซ้ำที่หลักที่2จากด้านหน้าอีก1หลักค่ะ เบิ้ลเป็น2ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปหลักที่3ค่ะ ก็คล้องจากด้านหลังค่ะ พอ1คอนะคะ ค่ะ1หลักค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกหลักหนึ่งค่ะ ต่อไปหลักที่4ค่ะ จากด้านหน้านะคะ พอ1คอ2หลักค่ะ 1 2ค่ะ เราจะถักเบิ้ลอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะ จนครบแถวเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ